สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย เอาแล้วสิครับ ใครของจริงใครของเก๊เอาแล้วสิครับ คำที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พูดนะครับผมก็จดจำไว้ เป็นคำคมจริงๆนะว่าของ เก๊มันก็เก๊ไว้อย่างคำนะครับผม แล้วก็คำที่เพื่อนผมหลุนปีนังพูดไว้ก็คือ ทองแท้ ไม่กลัวไฟโอ้โหสองคำนี้มาแมทกัน พอดีเลยจริงๆครับเอาวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องใครอ่ะ ก็จะคุยกันถึงเรื่องบิ๊กโจ๊กครับ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานตอนนี้ ก็โดนบิ๊กเต่า แย่งซีนไปเรียบร้อยนะครับในคดีของ พี่ศรี and the gang นะครับผมแล้วก็โยงไปถึงรัฐมนตรีว่าการโยงไปถึงรัฐมนตรีช่วย ก็คงจะหยุด ผู้การเต่าไม่ได้แล้ว นะครับผม แล้วปรากฏว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละครับ ในชุกที่รุ่ง เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี่ยแหละครับ ปีที่แล้วเนี่ย ก็ไล่ล่าตำรวจเลว ทำให้แสงนั้นเจริญจรัส สกาว ทั่วท้องฟ้าเลย แต่ตอนนี้แสงบิ๊กโจ๊กชักจะริบหรี่ริบหรี่ มันก็เลยกลับมา เป็นหอกทิ่มแทงตัวเอง ในอดีตที่ตัวเองทำไว้ครับ คนหนึ่งนะครับที่ออกมาทวงความยุติธรรมนะครับก็คือพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศ ธนนันทวีสิน ไม่เป็นอะไรกับคุณเศรษฐาทวีสินหรือเปล่าเนี่ย แต่นามสกุลเขาธนนันทวีสินครับ เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการ ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งเป็นจังหวัดเกรดเอนะเกรดต้นๆเลย จริงๆแล้วก็โดนปลดไปไง ก็เพราะบิ๊กโจ๊กนี่แหละตอนนี้ก็ฟ้องบิ๊กโจ๊ก ฟ้องไปเรียบร้อยแล้วฟ้องไปตั้งนานแล้ว แต่วันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ก็เป็นการไต่สวนมูลฟ้อง แล้วก็ ในเรื่องที่บิ๊กโจ๊กอ่ะ สัมภาษณ์ออกอากาศเมื่อปี 2565 ที่กล่าวหาว่าพลตำรวจตรีกิตติเนศเนี่ย กิตธเนศเนี่ยเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาคดีคนร้าย6คนยกพวกบุกยิงคู่อริ ที่พูลวิลล่า ย่านจอมเทียนอันนั้นเป็นข่าวโด่งดังมากมากจริงๆแล้วก็จัดการดำเนินคดีกับ พลตำรวจตรี กิตธเนศ จนเขาต้องเจอวิบากกรรมต้องหลุดออกจากเก้าอี้ผู้การชลบุรี ไปเข้ากุตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้เลยยังไม่ได้โผล่ไปไหนเลยยังอยู่ในกุเลยแล้วก็มีคดีอาญาด้วย ข้อหาก็อยู่ใน ชั้นสอบสวนของปปช.อยู่ เขาไม่ยอมครับ เขาเป็นพลตำรวจตรีแต่เขาไม่ยอมพลตำรวจเอก เขาไม่งอมืองอตีนงอเท้างอแข้ง งออะไรทั้งสิ้นเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับบิ๊กโจ๊ก ที่สภ.ชลบุรีนั่นแหละที่สภ.เมืองนั่นแหละ เช่นกัน ก็คดีก็ยังค้างคาอยู่ในปปช.ทั้งคู่ครับต่างคนต่างแจ้งความเอางั้นเถอะ แจ้งกันไปแจ้งกันมาก็ไม่รู้จะจบวันไหนอาจจะจบตอนของสองคนนี้ก็เกษียณอายุราชการไปแล้ว นะเพราะว่าคงจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะอายุนะ แต่ที่จบเรียบร้อยก็คือการสอบสวนทางวินัยนะ พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศ มีมติ8-0ครับ8-0นะกรรมการ8คนนะบิ๊กโจ๊ก ในเดือนกันยายน 2566 ว่า พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศไม่ได้กระทำผิดตามที่บิ๊กโจ๊กตั้งเรื่องขึ้นมากล่าวหาอ้าวยังไงวะนี่ ไม่ได้มีพฤติกรรมเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาใดๆทั้งสิ้นอ้าว เอาละสิ แต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นเขามีอธิบายเนี่ยเพราะผู้ต้องหาส่งผู้ต้องหาตัวปลอม2คนมาแสดงตัว แล้วก็รับสมอ้างว่าเป็นคนลงมือ แต่พนักงานสอบสวนก็พิสูจน์เบื้องต้นด้วยการตรวจสอบใบหน้าคนร้ายเทียบกับกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเป็นคนละคนกัน จากนั้นก็มีการเรียกตัวเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจลายมือเขม่าวดินปืน เก็บ DNA เอาไปเปรียบเทียบ กับในที่เกิดเหตุแล้ววันเดียวกันนั่นเอง ผู้ต้องหาอีก2คนก็โผล่มามอบตัวอีก ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีการออกหมายจับใคร จึงไม่สามารถจับกุมใครได้จนพิสูจน์ได้แน่ชัดในเวลาต่อมาว่าผู้ต้องหา2คนแรกเป็นตัวปลอม ส่วน2คนหลังเป็นตัวจริง ปัญหาเกิดขึ้นเพราะในขั้นตอนตรวจสอบใครเป็นคนร้ายตัวจริงตัวปลอมนั่นเองมือขวาของบิ๊กโจ๊กคือพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิษสมัย ถูกส่งมาสังเกตการสอบสวนด้วย แล้วไปไปมามาข้อเท็จจริงก็ถูกพลิกไปอีกทางหนึ่งกลายเป็นว่าผู้การชลบุรีเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาซะอย่างนั้น พันตำรวจเขมรินทร์ณเวลานั้นก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นตำรวจที่ดังกระหึ่มเมืองไปแล้ว ในฐานะหวานใจของเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่ อายุน้อยร้อยเว็บ และพันตำรวจเอกเขมรินทร์ก็โดนข้อหารับเงินส่วยจากเว็บพนันไปแล้ว พลตำรวจตรีกิตติธเนศจึงแจ้งจับบิ๊กโจ๊กพร้อมพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารชัยผู้บังคับ การ ผู้บัญชาการ ตำรวจภูธร ภาค 2ขณะนั้น กล่าวหาว่าสมคบกันช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยกับพวกเข้าทำคดีโดยไม่มีอำนาจหน้าที่เป็นความผิดกฎหมายเอาเลยครับตอนนี้เจอกระแสตีกลับแล้วนะครับ กระแสตีกลับแล้วนะครับก็คิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะมันก็น่าจะเจ็บช้ำน้ำใจนะ สำหรับคนอย่าง พันตำรวจโทพันตำรวจตรีพลตำรวจตรีนะ กิตติธเนศนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรด้วยกับการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาแล้วต้องโดนแบบนั้นเน่ยเป็นผู้การจังหวัดอยู่ดีๆแล้วตั้งเก็บไหนนะตอนนี้อยู่เข้ากัว เพราะว่าตอนนี้ถ้ายังอยู่ก็เป็นผู้การจังหวัดอยู่แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการ ภาค หรือเป็นผู้การภาคหรือเป็นนู่นเป็นนี่แล้วมันก็ต้องโดน drop อยู่เงี้ยแล้วใครจะเยียวยาเขาวะใครจะช่วยเหลือเขาวะแล้วคนที่มาจัดแจง มาสอดแนมก็ มันไม่ได้คนบริสุทธิ์ผุดผ่องอะ เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กแล้วมันก็เป็นเรื่องเป็นราวมันก็คือตำรวจจับตำรวจตำรวจรังแกตำรวจตำรวจแกล้งตำรวจหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกยังไงแต่เมื่อการสอบวินัยของตำรวจมันออกมาแบบนี้แล้วผมก็ว่า พลตำรวจตรีกิตติธเนศเนี่ยก็น่าจะหลุดน่าจะพ้นน่ะ ก็ให้ผู้บังคับบัญชาก็โปให้หน่อย นะโปให้ขึ้นตำแหน่งสูงๆขึ้นหน่อยไปเป็น ไม่รู้จะไปเป็นผู้ช่วยผบ.ได้ป่ะมันก็ต้องดูกันไปก็ช่วยกันไปหน่อยนะถ้าเขาไม่ผิดถ้าเขาโดนกลั่นแกล้งอย่างนั้นแล้วนะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็มาดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคต บิ๊กโจ๊กจะทนกระแสไหวไหมแมว9ชีวิตแมว10ชีวิตแมว20ชีวิตน่ะ ยังไงนะมันก็ต้องจบสักชีวิตนึงแหละเชื่อผม <laughs> นะครับผม เอานั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผม คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ผมตั้งใจแต่งนะแต่งมาสุดความสามารถเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้กำลังเขียนขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องว่าธรรมะสไตล์กิจ ก็กำลังเขียนอยู่น่าจะเสร็จเดือนเมษายนนะครับผมมาซื้อเล่มนี้ก่อนครับรวบรวมเรื่องเกี่ยวกับ องค์เทพทั้งหลาย นะมีคาถาบูชามีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในเล่มนี้เนื้อเน้นๆชัดๆครับเอาไปใช้ได้จริง เล่มละ290 บาทนะครับผมเงินไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผมแล้วก็ติดต่อผมได้3ช่องทางนะทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์นะครับติดต่อมาได้มาพูดคุยเล่นๆก็ได้คุยสนุกก็ได้ ไม่มีอะไรหรอกครับ นะแล้วก็มาเช่าพระนางพญาสยามไปบูชานะครับองค์ละ290 บาทเช่นกัน พุทธคุณก็คือว่า เสริมสร้างบารมีครับปลุกเสก3วาระนะ ไม่ใช่วาระเดียวนะ วาระแรกที่วัดราชบูรณะวาระที่2ที่วัดนางพญาวาระที่3วัดราชมณฑปนะครับผม ประชาไปบูชาเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับ ดูแลผู้ยากไร้ก็มาจรจัดเช่นเดียวกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะดูโฆษณาไทยคลิปแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเท่านั้นครับแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของ ผมด้วยนะครับสุดท้าย ผมก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมีดังก็มีดับครับ มีดับก็กลับมาดังได้มันอยู่ที่เราครับจิตเราบริสุทธิ์ไหม นะเราพูดจาปราศัยอะไรออกไปเนี่ย เราพูดไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไหม ก็เท่านั้นเองครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้